ฮะ สับเลยเวียงแขนเร็วๆเร็วอีกอัดขึ้นมาอัดเลย
จะไหลไหมล่ะ
เริ่ม เร็วเร็วเร็ว ดี เริ่ม สับเลย เร่งขึ้นมา ยืดตัวหายใจ เริ่ม ถอยสับแขนดีๆดีถูกต้องอัดขึ้นมา
เออ
ดีถูกต้อง เริ่ม สับเลยสับเลยอัดเลยอัดเลยเร็วเร็วยิงไปถอยแซงไปเลย เยี่ยม พร้อมเริ่ม วิ่งยกเข่า เวียงแขน แทงเข่าไปข้างหน้าดีสิ เดินกลับไป พร้อมเริ่ม เร็วเร็วเร็วสับเร็ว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 เน้นเร็วเน้นเร็ว ยังช้าอยู่เลย ยืนดู ช้าไหม แล้วมันจะดึงเข่าเตะหัวยังไงอะ วิ่งเร็วๆสับขาเร็วๆสับขามันเร็วๆแล้วเตะหัวยังไงอะ ยกหัวก็ช้าอยู่ไหมเอาไหม นะ ช้าๆไม่เอานะขึ้นลงไวๆพร้อม เริ่ม เร็วๆทีมว่านั่นแหละถูกต้องสับเร็วๆสับเร็วเวียงแขนเร็วๆดิ เดินไป เวียงแขนเร็วๆนะพร้อม ยืนนี้ยืนนี้ยืนนี้ ยืนดึงเข่าเลยพร้อมเริ่ม สับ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 สูงสูงหน่อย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 สูงด้วยสูงด้วยสูงด้วย เริ่มใหม่เอาระดับเอวก็ได้อย่าให้ต่ำกว่าเอว แขนอยู่อย่างนี้ ยกแขนขึ้นมาทอย ยกมือขึ้นมา เหวี่ยงแบบนี้ไม่ใช่เหวี่ยงแบบนี้มันช้าเหวี่ยงแบบนี้มันเร็วกว่าพร้อม เริ่ม เร็วเร็วยกเร็วเร็วเร็วสับเร็วเร็วสับเร็วยกเร็วยกเร็ววางขาเร็วเร็ว กลับไป เริ่ม ลงไป
ถอยเลยน้องจะวิ่ง
โย มา ไป ต้องเลยเวียงแขนแล้วเร็วยกขาไว ไป ตัวนะอย่าช้านะเริ่ม เหวี่ยงแขนทอยเหวี่ยงแขนยังไง เหวี่ยงแขนแบบนี้สิเหวี่ยงแขนออกข้าง มาเดินพักยืดตัว อย่าให้ขาตกพื้น ต้อง ทอยยกเข่าขึ้นอีกลูกเน้นยกเข่าสูงนะทอย ดูเข่าตัวเองมองเข่าตัวเองไว้ ดูเข่าตัวเองไว้ มองเข่าตัวเองไว้ มา ข้าง ดูยืนปลายเท้าชี้ไปทางนู้น เห็นไหมปลายเท้าชี้ไปด้านข้างใช่ไหมก็ยกขึ้นมาตรงๆเลย ยกขึ้นมา ยกค้างไว้ยก งอขานิดนึงยกงอขานิดนึง เห็นไหมเอามายก ถูกต้องเนี่ยตำแหน่งถูกเห็นไหมวางขาเนี่ยอยู่กับพื้นแล้วก็ยกขึ้นมาตรงเลยเนี่ย ตำแหน่งถูกพร้อมเริ่มไหม ตำแหน่งเพี้ยนไง ให้อยู่ตำแหน่งเดิมสิขึ้นมา ไปเลย อย่ากางแขน อีกรอบนึงเท้า วางเท้า เห็นไหมขาอยู่นี้ใช่ไหมหนูก็ยกขึ้นมาเลย เห็นไหมเนี่ยยกขึ้นไปเลย ยกขึ้นมาเลยให้เท้าไปข้างหน้าวางขา ยกขึ้นมา เนี่ยตำแหน่งอยู่ตรงนี้ตำแหน่งอยู่ตรงนี้เวลาเตะขาหน้าเนี่ย เอาไปเตะอะไรอยู่นี้ไปเตะอะไร เนี่ยโดนเตะไหม โดนไหมโดนไหม นี่อยู่ตรงนี้ เราเตะเราก็ถีบเขาเห็นอ้าว อยู่ตรงนี้เตรียมตัว นี่ไปอย่างนี้ ขาเนี่ยอยู่นี้ไปข้างหน้า พอยกขามา ยกขา เนี่ยขางอขานิดนึง นี่อยู่อย่างนี้เปิดเท้าไปอย่างนี้ อยู่อย่างนี้ไม่ใช่ขาไปข้างๆอย่างนี้เตะไม่ได้เห็นไหมอยู่นี้ ไปข้างหน้าพร้อม ไป มาลงมา พร้อมไปขวาขวาขวา พิมพ์ถูกแล้วไป เดี๋ยวกางแขนบล็อกท้อง มา ลงมา ไปสองช่อง นั่งลงพร้อมเริ่มไป เน้นเร็วเร็วเร็ว อย่าให้เข่าโดนพื้นนะเอาแค่เท้าอย่างเดียวอ่ะ มันเดินลงมา
ขูดนี่ ระวัง
ยกขา เดินเป็ดใช่ไหมเนี่ยยกเนี่ยยกขา ไม่ใช่ไปลากเข่าอย่างเงี้ย เน้นยกขาเนี่ยยกขึ้นมาเห็นไหมยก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 ขึ้น ไม่ใช่เข่าไปลากพื้น นั่งลงไป เริ่มเดินเข่าตรงๆอย่าเข่าลากพื้น ยกขา อย่ากดเข่าอย่ากดเข่า ถูกต้องอย่ากดเข่าลงพื้นเวลาเดินเนี่ยอย่าไปกดเข่าลงพื้น แล้วก็ยกขึ้นตรงๆเนี่ยเห็นไหมเนี่ยอย่าไปกดลงพื้นยกขึ้นยกขึ้นเนี่ย ลงมา ฮึบไป ยาวยาวเอายาวเน้นยาวเน้นยาวแล้วเร็วต่อเนื่องต่อเนื่อง ต่อเนื่อง
สองขาพร้อมกันทอย
ลงมา ไป ยาวยาวยาวต่อเนื่องต่อเนื่องสองขาต่อเนื่อง สองขาต่อเนื่อง สองเท้าทอยสองเท้า
สองเท้าพร้อมกันทอย
ลงมา ดีดเร็ว พร้อม ย่อขาหลัง ย่อขาหลัง เอาขาไปเท้าหลังถีบตัวออกนะพร้อม เอาไปเท้าถีบตัวออกสองช่อง ยืดตัวพร้อมยืดตัว พร้อมยืดตัวขึ้นหน่อยไม่ใช่ก้มหลังยืดตัวมองข้างหน้าพร้อม ฮึบ ช้ามาก มา ไวกว่านี้ดิ ออกตัวช้ามาก ออกตัวจังหวะเดียวเลยได้ไหม ตึ้งเลยได้ไหม ออกแรงขาหลังเนี่ยถีบเนี่ยเท้าหลังเนี่ยถีบถีบตัวเร็ว พร้อมย่อขาหลังไปเท้า ยืนไปเท้า ไปเท้างอขาแล้วดีดตัวออกพร้อม ฮึบ มา ทีก็เปลี่ยนข้าง เปลี่ยนขาถีบ รถ ซ้ายอยู่หลัง ย่อขาซ้าย เอาซ้ายถีบซ้ายถีบเร็วๆพร้อม ยืนปลายเท้าสิบอกให้ปลายเท้าถีบ ยืนปลายเท้านี่ปลายเท้าดีด รถ ปลายเท้า เริ่มดีดเร็ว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  มา อีกรอบหนึ่ง บอกขาซ้ายอย่างเดียวเลย ฮึบดีด มา หยิบน้ำครับบันได